บอกมาหอเราบอกส้มตำ
ยังอยู่ก็สิโดนแท้
เอาเขาก็
มันเขายกเลิกออเดอร์เขาติ
เอาไปส่งแว่นให้เฮาบิว
โอ้
โอ้ก็เท่แต่ว่า
เอา เอาไม่ได้ล่ะ
เฮ้ย โอ้ มีผู้สาวส่งดอกกุหลาบมาจีบแล้ววะ
โอ้ย
ส่งนกมา
อันนี้คือ
คนขับกำลังมา
จริง
กินนั่งกินอยู่นี่ไม่ได้นะ ต้องไปกินที่โรงอาหารเท่านั้น
กำลังมุ่งหน้ามาหาเราแล้ว บอกง่ายๆเด้ออย่าดื้อคือไปเด้อ
ว้ายไม่จ๋าแล้วเนี่ย
<laughs> สีเขากับอันนี้เนี่ยมันก็เห็น
ว้ายมีคนส่งไอเจียมไม่กินด้วย โอ้ยเว้นมาแล้ว
นี่ไงนี่ไง
โอ้พับนกให้ด้วย พับเป็นนกไปอวยพรหัวใจ หัวใจนี้เพื่อเธอคนเดียวรถตุกตุกบรรทุกสหารถขึ้นสะพานชักกระตุก อุ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
โยกเยกชื่อโยกเยก หัวใจ
ใจ
เหมือนมันไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย
แฮปปี้ <laughs> เหมือนเอามาดูไอ้ตอนที่เขาส่ง
ไม่ใช่
อ่านไม่ทัน
เน็ต9 บาท
โอ้เนี่ย9 บาท
เมื่อกี้นั่งรอตั้งนานนะกว่าจะได้ออกจากไอจีมูฟออนจากไอจีไม่ได้ ทำอะไร หน้าห้านหมอลำพังแล้วนะ ฮัลโหลอุ้ย
ไปเต้นแรงไปหน่อย
ลูกพี่สาว <laughs> ลูกพี่สาวมา ออนทัวร์ 2 ทุ่มเลย ตามมาจากไอจีขอบคุณครับทุกคน มาหายคิดถึงก่อนที่เราจะเอาช่ออีก
จะหลับแล้ว
28 ล้าน เฮ้ย
เอา <laughs> บอกว่ายังเป็นนู่นนี่
ไม่มีอะไร อุ้ย
โอ้โห
เป็ดทำไมเป็ดเป็นหงส์
เอาโหมาเป็นบ่
เอามันเป็นเป็ดตัวเล็กก่อนแม่เหรอใครสั่งส้มตำให้เรากินรู้ได้ไงอ่ะ เขาสั่งตำแตงกินอยู่ ไปเกิดทุกวันใช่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  เราไปเก็บซุปพี่อยู่พักอยู่บ้านหลังไง
ไม่บอกครับ
เอาซุกี้ไปต้มกินบ้านพี่อยู่ไหม
ได้ไปไหมล่ะ
อ่ะพักก่อนรับช่อเสร็จก็ประมาณเที่ยงคืน
ไปไม่กัน
นั่งเล่นนั่งหวย
โอ้
มาตั้งหวยออกเงิน รับช่อพี่เฟิร์นไม่ได้นานพอรับช่อนะทุกคนมันนับมันแบบว่าหวยออกปุ๊บ
8 ชั่วโมงครับทุกคน
หวยออกปุ๊บเราก็นั่งพูดรูปหวย
พูดเรื่องหวยกัน ก็ยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะครับ โอ้ถือว่าสุดยอดมากเลย
ได้คนที่ถูกก็ชื่อปายกับอิ๋วนะ คนจะหล่อเกิดกี่วันก็ได้
ไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่น่ารักจังสวัสดีครับทุกคน มาไลฟ์เล่นๆเฉยๆอุ้ยน้องหมี ซื้อแมสให้เราแล้วอยากให้เราเงียบหรือเปล่านะ
นอนดีกว่า
ปะทัวซื้อเกลือให้เรานะ
ใจ
ว้ายเขาเกือบให้เราเลยตรงนี้
พี่ก้อง กองชุด
ที่กองประชุมชาวบ้านก็มาชุมนุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ป๊าด
เอาไปใส่แม่ไป
เขียดบ่เขียดบ่เขียดบ่จังสันเขียดบ่
ใส่
เอาใส่ท้องอยู่ ใส่เพชรผักไปก่อนเด้อ อุ้ยผีเสื้อมันมีผีเสื้อ แม่บอกว่าถ้าเราชอบใคร จะมีผีเสื้อเป็นล้านตัวบินอยู่ในท้อง
เคยบินไหม
มีแต่ขี้โผ
จู
เหมือนปวดคอเนี่ยอ่านแล้วก็ปวดคอไปเลย
จังเลย
ว่าแล้ว พี่หิวไม่ใช่มาถึงแล้วเหรอ มาจากหน้าร้านมงคลเอง
นานจังเลย ให้ไปดู
เราต้องไปกินโรงอาหารใช่ไหม
นี่แหละ
โรงอาหารก็ได้ ตัว ไหนอะ
ไหนอะ
ตัวอีกแล้ว
นึกว่าคนนี้
บอละ
เกียบ
ชาบูชาบูชาบูไปแช่ไปกิน
คือว่าอยากกินชาบูเนาะ สั่งแล้วเหรอ เจ้า
หายอีกแล้วอู้ยักษ์ใหญ่จอเท่มากเลย ที่นี่เป็นของข้า
มืดเลยว่าฝนตก
จริงๆรับชอบไม่น่าเอาเต็นท์มาวางให้มันอึดอัดเนาะน่าจะแบบผ่อนลูก
เอาฝนตกมายังไงแบบนี้ พี่วิโยรอชาบูไปกินด้วยดีกว่า สวัสดีครับทุกคน กินชาบูชาบูชาบู4 ชุดขอบคุณชาบูด้วยนะครับนี่ โอเคไว้กินสักชุดดีกว่า ตกดึกมาพี่หิวดีไหม
ดีเก็บไว้แล้ว จะอยู่ทั้งดึกเลยเหรอ
ไอ้เรารับแค่เจ้าครึ่งเอง มาหรือยังแกฟูดอ่ะ
กำลังเดินทางอยู่
ห้องพักศิลปิน สวัสดีพี่แอร์ มีความสุขทุกวันพุธนะสวัสดีครับทุกคนนี่สวัสดีน้องๆทุกคนครับ พี่แอร์ก็มานอนอยู่นี่แล้วย้ายบ้านแล้วพี่แอร์ นั่งรออยู่ตรงนี้รอเธอที่แม่น้ำบางปะกง ห้องไว้ตัวทีบตัวแดงเหรอ
ออกไป
เดี๋ยวอยู่ กับรถพี่ฉิง
เอาอีกละอันแย่งไปเห็นอันนี้กันไหม มันตกสักตัวแล้ว
นี่หลวงพ่อ
นี่บรรยากาศแบบไม่มีเงียบเงียบมากเลยเนี่ย
เงียบมาก
มีเพื่อนคนที่มีที่สองคนนี่เหรอ
ใช่ เจ๊พรยังปิดร้านเนาะ นับภาษาอะไรกับพวกเรา
วันนี้ชิลมากเลย วันนี้ตื่นชิลมากเลย พาทุกคนเดินเล่นนะคะวันนี้
ไอ้คน เดินเล่นใช่บรรยากาศชิวๆสวิตเซอร์แลนด์ น่าเราจะมีดาดฟ้าเนาะข้างบน
เฟ่
ฟ้าผ่าไม่ใช่
โอ้น้องน่ารักจังเลย
ขอโทษครับ อยู่ทำไมเรียกชื่อ
ไม่น้องชื่อนี้จริง
เอ้าไม่ตาม
ง่าย
น้ำหมาอย่าไปตามพี่อิ๋ว เมื่อไหร่จะมาเนี่ย โอ๊ย มาอย่าไป
มาแล้ว ตั้งเราหายไปไหน
ไม่รู้ให้ติ๊บพี่เขาด้วยนะ สัก2 บาท ไม่ใช่พี่มะขามครับพี่มะขามไม่รับงาน นี่แกพูดเรา พี่มะขามยังไม่รับงานครับตอนนี้ทำไม พื้นเราเป็นแบบนี้ เราต้องไปกินที่โรงอาหารเราเท่านั้นครับ เย่เย่มาแล้ว เดี๋ยวกินข้าวโรงอาหารก่อนนะ เราต้องเป็นต้นแบบที่ดี
นั่งตัวไหน
ตรงนี้แหละ
สั่งเยอะจังเลย
ข้าวเช้า โอ้โห ตู้เย็น ไม่ค่อยมีน้ำเปล่าเลย
พี่แต่
เดี๋ยวเครื่องดื่ม ชื่อเราพูดเลย ดีมากเลยตู้เย็น เนี่ยลาบเป็ด ยอด สั่งโหดมันโกรธใครมา ฝากถึงคนที่อยู่ในสิงห์มิวสิกนะครับ
กิน
ในออฟฟิศเราตอนนี้มากินข้าวด้วยกันนะครับ คือตอนนี้
ตอนนี้เราแค่สองคนนะ
ก้อยบักนาวกับมาวันนี้
โอ้ย
ลาบเป็ดวันนี้
กินผู้เดียวเด้อ
โอ้ยเราบ่กินเนื้อบ่
ยิ้มดูแม่
เอาเฮ็ดจังไดล่ะ เอากินเป็นหมู่กันตี้
เอ้ยท่านไว้ให้
ตี้อย่างเสือได้ไง
พ่อยัน
พี่อิ๋ว โอ้ยาน
รู้เป็นยังหนอกขนาดเสือยังห่องไห้เลย
รับภาษาหยังกับคนบ่
เออเมียนอยู่ ทุกคนไม่ต้องเสียใจนะครับแต่เสือยังร้องไห้เลย
ว่าไปแล้ว แมนเฮาว่าถือ ออกอะไร มาทันจ้าทันอะไรเขาจะไปแล้วนะ
เหมือนพี่คนนั้นใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ทันไลฟ์ไปเลย
ไม่ทันไลฟ์ไปเลย
ว่าติด นกตลอด
นกไลฟ์ไปตลอด
ไม่ติดตามหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาไลฟ์ตอนไหน
พี่
มันไม่ใช่บังเอิญทุกครั้งนะครับจะมาเจอกันเนี่ย
ใช่ พี่ไม่ติดตามเราหรือเปล่า
หาไปไม่เจอ
นี่ข้าวเหนียวเรานะครับ เสือซื้อที่ไหน ซื้อที่ร้านขายซกเล็กเนี่ยแหละครับ นี่
เกือบ เงียบเหงามากเลย
เชิญทุกคนในจิงมิวสิกมากินข้าวกันนะ เฮ้ย
เรียกพี่กินข้าวด้วยนะครับเหงามากเลยตอนนี้ เหมือนอยู่กันแค่สองคน
เออ
บรรยากาศดีเขาหลับหรือเปล่า
ใช่
ช้อนสั้น เอายาวได้ไหม แบบนี้ได้ไหม
อ๋อ พี่ว่าจะโทนนำอีก
ไม่ใช่ใช่ไหม
มานั่งกินด้วยกันผิว
อืมหิวมาก
กินข้าวขอร้องล่ะ
เดี๋ยวนั่ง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 เป็นเพื่อนก็ได้ ตั้งหลาย เหมือนอยู่
แล้วก็หิวเขาสั่งเขาเนาะมันก็จะเป็นจังซี่ล่ะ
กินกินน้อยๆป่ะนี่
เขาก็กินหลาย แก๊ปมาสวัสดีแก๊ป แก๊ปเปอร์พีคไปงานแล้ววันนี้เมื่อวานแก๊ปเปอร์พีคนั่งร้องไห้ ไปเอาเกือบท่าน เฮ็ดจังไหนเดี๋ยวนี้หมู่บ้านนั่นคือแต่งตัวจังสั้น คนเขานั่งรับของอยู่แล้วคราวนี้พี่อิ๋วเปิดรูปนั้นให้ดูเขาก็ได้หัวกันเบิดเดี๋ยว
มันมาใครเพิ่นนั่งเบิ่งเบิดขึ้นมือนี่
เออ เป็นจังไหนเดี๋ยวนี้
นั่งเบิ่งคลิปเจ้าของ
เป็นจังไหนเดี๋ยวนี้คือไปแต่งตัวจังสั้นบอกด้วย โอ้ แซ่บพักว่าพี่อิ๋ว
หิวเขาหรือเปล่า
มันตื่นสองมากกับไปกินเลยเขา
เรียนสอบบ้างกับคำเลย
เราซื้อ โอ้แซ่บพักพี่อิ๋ว
หิวเขาซะแล้ว
พี่แก๊ปสายเปย์มันเปย์อะไร แก๊ปมันเปย์เลย ต้องกินกับพี่อยู่สองคนครับวันนี้ เอียงตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็น
เอาไม่เป็นไรเอาเลย เอา ไม่เห็นอะไรเลย เห็นไหมเนี่ย เห็นไฟก็พอแล้ว
พี่อิ๋วหล่อจังเมื่อกี้พี่อิ๋วไม่ค่อยได้เข้ากล้องเลยนะ
หนึ่งวิ
รับครับรับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ครับมากินข้าว มีใครยังไม่กินข้าวไหมโอเคเรามานั่งกินข้าวนะ พี่สั่งข้าวมาเยอะมาก
ไปกินเนื้อย่างเหรอพี่ปาย
เอา จะบัวไงแต่งกิน น้องพอใจครับ
สวัสดีค่ะ
มึนๆหน่อยโทรศัพท์พี่ไม่ค่อยมีไฟเหมือนตัวของเราเองแหละ
เอาก็มืดจริง ไม่เปิดไฟ
กินอะไรไป เดี๋ยวให้ดูว่ากินอะไรบ้าง ลาบเป็ด ก็ Birthday to you Happy birthday to เซอร์ไพรส์ วุ่นข้างบนบุญ
โอ้ยยังไง
อันนี้ย่างเสือ อันนี้ต้มแซ่บอันนี้ตำถั่ว
ก็บอกกันดิเฮ้าหาอยู่
โอ้ย ก็คือว่าหูดิ
บอเนี่ยบอยมันบังพอดีเลย
อยู่พ่อประมาณ พ่อเดือนเบิดสุยาง
เดี๋ยวก็เมื่อตอนนี้
เอา กล่องเขียวของพี่สิงห์
เห็นปะ กล่องเปล่าครับกล่องเปล่า
กล่องเปล่า เพราะหัวพี่แช่ตู้เย็นหมดแล้ว
ของจริงใช่ ของจริงเอ้า หลอดไม่มีเลย
มา
ไม่มีหลอด
เอา ร้านแบบปิทำไมไม่มีหรอก
เดี๋ยวไปเอา เก็บก่อนเก็บก่อนเปิดให้
เดี๋ยวพอไม่เปิดมันอาจจะได้ไปซื้ออยู่ไกลแล้ว กินสองคนไม่ใช่กินสองคนพี่อิ๋วก็ไม่กินเนี่ย
พี่ยังไม่กินเนื้อ
ยังไง
ยิ้มแล้ว อิ่มแล้ว
ต้มกระดูกหมูอ่ะ
ก็กินรอไปตั้งนาน
สวัสดีครับทุกคน
กินส้มตำแล้ว อ่ำบอกเขาอ่ำ เดี๋ยวไปกินเผื่อ
ทำอะไรกันคะ
กินข้าวพี่โบ
เอาเลย
ข้าวพี่โบ
มาทำไมไปกินแบบนี้ด้วยเหรอ
กินหรือยังกินกิน กินกินกิน
ของชอบที่
โอเคค่ะโอเคพี่กินอิ่มแล้วพี่ดังอยากกินเค้กไหมอยู่มีเค้กที่ใส่
กินกิน นี่
นี่
มันเกิดไปเหมือนกันมัน
ก็บ่นอยู่ว่าอยากกินเค้กหวานๆนะ
มันเกิดไปทุกวันอ่ะ
สดชื่น
ล่าสุดนั่งรถอันนั้นแหละอิ๋วพี่บอกว่าอย่าหานั่งเด้อรถอันที่ว่าอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ
วิวแชร์
เออแม่สมมติว่าพี่ไม่เป็นอะไรเยอะแม่จะไม่ให้นั่งนะแม่บอกว่ามันจะเป็นลางพี่บอกมันบอก
เออ
ตอนนี้แกเดินไม่ได้เลยใช่ไหม
แล้วจะย้ายทำไมเออ ก็คนนู้นเข็นไปคนนี้เข็นมาบัดทีนี้นั่งเชื่อมเหล็กอยู่ก็พอจะย้ายไปทางนู้นคนนี้ก็เข็นมา
บอกแล้ว
อันพี่ยะโทรตามแต่เช้าอันบอก
โอ้ แกไม่พัก
โอ้
วันนี้ขอเชื่อมเหล็กอย่างเดียวว่าสันวะ
ป้าขนาดหมากัดนะเมื่อวาน
เจ็บ
เดินไม่ได้
เจ็บน้องปลายลึกมากเลยนะอิ๋วแล้วเดินอยู่แบบเนี้ยเมื่อเช้า
อืม
พี่ไปยงแล้วเอาไม้ค้ำแบบนี้
เดินอย่างนี้เดินอย่างนี้ไม่น่าจะไปไหนนะ พี่อรันเดินแบบนี้นะครับ
เดินเดินแบบว่าโอ้สงสารอยู่
โอ้ยเดินไม่ได้เลยแหละ
มันอดมากเลยนะมันอดทนพอกินยามันกินยาแล้วก็ดีขึ้นโอเค
เออ อืม
ยาก็ทำอะไร
เพราะแบบนั้นไม่น่าไปเชื่อมเหล็กน่าจะนอนพักผ่อนก่อน
ใช่ ขยันนะคืออะไร
อืม บางครั้ง ไม่เท่าไหร่หรอกอยากมาพบปะเพื่อน
เออ
ห่างไกลครอบครัว
อยู่พบปะเพื่อนคิดถึงเพื่อนใช่ไหม
อืม บ้าปันซีมาเบิ่งอย่างเนี่ยบางคนกินข้าว
ไม่ อันนี้ไม่เสีย ไม่
ปะทูแกไปลงแล้ว
โอ้ เอาขนาด
อืม
โรงงานนี่ท่าน เพลงเต้าวัน แต่ว่าเป็นภาษาเหนือ
อืม
เอาแค่ท่อนแรกแค่เข้าฮุก มองเหมือนเพลง
ภาษาเหนือ
วะ
หยอกภาษาเหนือพี่เว่า หยอกล้อจุกัน สร้างความผูกพันจนวันนี้เปิ้ลเริ่มเปลี่ยนไปโอ้อันนี้อยู่ในภาคเหนือความภาคเหนือไหมครับ ส่งให้ผมได้เลยเดี๋ยวผมร้องได้หมดจะไม่ยากอะไร
ให้ดูก่อนแต่ว่าเป็นเมเล่ไง
อ๋อไม่ได้
ทำโชว์เมเล่เฉยๆเลยว่า
เปิ้น
เป็นภาษา
ได้
เปลี่ยนไป
เหนือ
มันจะไปทำไมเดี๋ยวผมบอกว่าไป
นี่แหละประมาณนี้แหละ
ได้
เปลี่ยนไป
ยินเขาแล้วบ่
นี่แหละครับมาแต่พูดนะ
อ๋อ ได้
เขาบอกว่าส่งเหนือมามูเช่นมันว่าส่งเหนือมา
ส่งให้
เขาท่านะ
จุกัน
แล้วก็ไอ้ฝาส่งไก่ไปบ้างครับ
จัดไปจัดไป โอ้ยสปอยคนหน้าภาคเลยเหรอเนี่ย อุ้ย
ถ้าไม่พูดอย่างนี้
ไม่มีใครรู้นะเนี่ย เซอร์ไพรส์นะเนี่ย
เป็นงาน
อืม
เรื่องถ้าเห็นเรื่องงานทำหน้าตาแบบไหน
อืม
คุณสะดุด
นอนหลับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวโอ้ยรอมาแล้วอู้ดีจังเลย
ขอบคุณครับ ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ขับรถไปซื้อให้หน่อย
คุ้นๆนะเนี่ย
ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวก็จะรับร้านมีร้านแบมแบม ร้านแบมแบมประมาณ10-20 ชิ้น แล้วก็มีร้านพี่แอมอีก38 ชิ้นนะครับ ทุกคนงั้นก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กันนะครับรักนะครับทุกคน